รักเมืองครับ
ครับผม
ครับ
ลงลงเก็บหมดแหงที่จะลุกขึ้นยืน ฉุดลุนเมื่อเจ้าก็ทิ้งกันไป เจ็บลึกไปจากหัวใจไม่ได้ยินคนคำนั้น บอกเคยคิดว่าหากที่ทุ่มเทไปจะจบลง เมื่อเวลาผ่านไป ใจเขาก็เริ่มเปลี่ยนผันจากคนที่เคยหากันก็เปลี่ยนเป็นสันสานความฮักที่ให้เจ้าไปมันคงบอกมีความหมายถึงใจหลายเท่าใดเจ้าก็บอกเคยเห็นค่าเลยยิ่งหาก็ยิ่งเจ็บซ้ำปวดทรมานหากเจ้าหลายเท่าใดก็ยิ่งเจ็บปวดหลายเท่านั้นยิ่งฝืนก็ยิ่งคงคืนเกินกินหัวใจ เจ้าคงบอกเข้าใจความรู้สึกของใคร ใจเจ้าไปเท่าใดแต่เจ้าบอกอยากอย่างนี้ คนบ่มีหัวใจบอกเคยสะกดคำว่าพอ ความรักของเขาก็เหมือนดังดาบซึ่ง ทรายยิ่งเติมลายไปเท่าใดก็ยิ่งสูญหายไปเท่านั้นเมื่อวันเวลาผ่านไป ใจเฮาก็เริ่มเปลี่ยนผันจากคนที่เคยหากันก็เปลี่ยนเป็นเสือสายความฮักที่ให้เจ้าไปมันคงบ่มีความหมายทุ่มเทหลายเท่าใดเจ้าก็บ่เคยเห็นค่าเลยยิ่งหาก็ยิ่งเจ็บซ้ำปวดทรมานหาเจ้าหลายเท่าใดก็ยิ่งเจ็บปวดหลายเท่านั้นยิ่งฝืนก็ยิ่งคงคืนเกินกันหัวใจ เจ้าคงบ่เข้าใจความรู้สึกของเธอ ยิ่งหาก็ยิ่งเจ็บซ้ำปวดทรมานหาเจ้าหลายเท่าใดก็ยิ่งเจ็บปวดหลายเท่านั้นยิ่งฝืนก็ยิ่งคงคืนเกินกันหัวใจ เจ้าคงบ่เข้าใจ ยิ่งหาก็ยิ่งเจ็บซ้ำปวดทรมานหาเจ้าหลายเท่าใดก็ยิ่งเจ็บปวดหลายเท่านั้นยิ่งฝืนก็ยิ่งคงคืนเกินกันหัวใจ เจ้าคงบ่เข้าใจความรู้สึกของเธอ ผิดหวังกับหาครั้งก่อนความหักที่บ่แน่นอนพอเขามาทิ่มเฮาไปเหมือนคนบ่มีหัวใจต้องผิดหวัง ผิดหวังกับหาครั้งก่อน ต้องเจ็บต้องทรมานเหมือนคนที่ให้วิญญาณดอกไม้ที่บ่เบ่งบานเป็นคนที่มีอาการเหมือนหมด หวัง ต้องเจ็บต้องทรมาน อยากตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล อยากมีจังหวะเต้นของหัวใจ มีความอบอุ่นอยู่ข้างใน ความรู้สึกที่สัมผัสได้ ความรู้สึกในใจ ที่ให้กันปลุกข้างกายที่หลากหลายสุขชีวิตขึ้นมาใหม่ เหตุให้หัวใจหัวใจคำว่า หาย หักที่ผิดหวังครั้งก่อนความหักที่บ่ถาวรสวรรค์ก็ส่งให้พรบ่ต้องไปฝันตอนนอนให้เจ็บใจ หักที่ผิดหวังครั้งก่อน no no อยากตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล อยากมีจังหวะเต้นของหัวใจ มีความอบอุ่นอยู่ข้างใน อีกครั้ง ความรู้สึกที่สัมผัสได้ ความรู้สึกในใจ ที่ให้กันปลุกข้างกายที่หลากหลายสุขชีวิตขึ้นมาใหม่ เหตุให้หัวใจหัวใจคำว่า อีกครั้ง ความรู้สึกที่สัมผัสได้ ความรู้สึกในใจ ที่ให้กันปลุกข้างกายที่หลากหลายสุขชีวิตขึ้นมาใหม่ เหตุให้หัวใจหัวใจ คำว่า เหมือนกับคนที่ได้เกิดไหม
ครับตอนนี้เราก็มาถึง
จะบ่ยอมให้ไผ
ทางเข้าน้ำตกผาระแงงครับ
มายัดไป
ผาระแงงประมาณสองกิโลนะครับ
จากความมืดกลายเป็นแสงสว่างความฮักเป็นต้นนำทางให้ใจได้รู้จักคำว่า
ตรงนี้จะเป็นไอ
ฮัก
โอ้ยเฮาเบิ่งแล้วตีห้านั่นลุกเฮาตื่นแล้วที่แรกกันฟ้าเหลือมทางผี
คือว่าบอกอย่างเนี้ยโทรไปว่าความ
ฟ้าเหลือมเฮาก็ลุกมาเหี่ยวนอนต่อเลย
ฝนที่ตกได้ไหมว่าอย่างเงี้ยโอ้มันเตรียมตัวมาเนาะพุ่งเลยเนี่ย
ใจก็ยังว่าตีห้าครึ่งแล้ว ฟ้าเหลือมบึ๊บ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 อยู่
มันต้องสัญญาแล้วผมโทรผมไปเนี่ยเดี๋ยว ตื่นมาเลี้ยวตีห้าฟ้าเหลืองห้องกันเลยนอนต่อเลยโอ้ไอ้ไอ้วู
มีมึงโตอี ของแท้เลยว่ะ
โทรเขาถือของแม่ข่อยเด้อ
มาครับไปลงล่างนี่
มันสิบ่เห็นอันนี้เนาะ มันสิบ่มันสิบ่เห็นขอบเนาะมัน
ตั้งตรงนั้นก็ได้ผมตั้งตั้งมันสับนี่
บ่ให้มันให้มันอ้อมเฮานี่แหม
ไอ้ต้นไม่เป็นต้นหากินเราเยอะดิ หายก็อยาก
เอ้า น้ำนี่ยังก็เดือดเร็วแท้
มันได้โดนบ่บิ๊ก
เดี๋ยว
อันนี้มันได้โดนบ่
โดนน้อย
เติมรอครับเติม
เอาเติมมาบ่มีหัวเติมพร้อมบ่
แม่น ผมซื้ออันนี้มาแล้วเราจะไปซื้อทั้งมันอยู่ในโลตัส
เอ้าผมซื้อมาสี่ซองดิ
ต้นไม่กินดอก
ผมไม่ใส่วะ
ต้นกินหลอกขาวแล้ว
อืม ตัดแก้วบ่บัดนี้เป็นจั่งใด
โอ้ตั้งขวดครับผม
นี่ มีอยู่มีอยู่
เออ
นี่
แรมแรมแรมแก้วก็บ่ล้าง
ไปก็บิ๊กนี่มันว่าอยู่แล้วมันไม่ต้องหยังมากไม้เลยไม่ต้องว่านู่นว่านี่กันเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
เร็วเร็วเร็ว มีไล่
หนาวหนาวหนาวน้ำพ่อเราบอกกาแฟแก้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เบิ่งต้นเป็นตาฮอดน้ำตกบ่วะ
ครับ
พอรถมันน่ะ
อากาศ บ่คนคน
โอ้ยเปียง ว่าไงก่อน
เอาว่ามึงจะขับขึ้นไปได้บ่
ไปใส่
มันถึงเรื่อง
บ่อาการตัว หน้าสามหลังสองนะ
สามสองพ่อรอ
โอ้ ต้องไปเง่า
เบิ่งกระจกตลอดเด้
เบิ่งกัน
เบิ่งต้นตลอดอย่ามันหลับนะอย่า
มันบ่ค่อยได้เล่นนะ
มันก็หลับเด้อวะ <laughs> คือมันมีแป๊บนึงเนาะ
หาอันนั้นมาแก้เวลาเขาสิลงเบื้องหลังมัน กระจกมันอยู่แต่สลับทาง
แล้วขับรถเนี่ยเขามองว่า
Beyond this portal, take the word of one immortal. Give your soul to me for eternity. Release your life to begin another time with her and your grave with me. There's another way. Release your life, take your place inside the fire with her. Sever, now and forever. You're just another lost soul about to be mine again. See her, you'll never free her. You must surrender it all and your life to me again. Fire for your desire, as she begins to turn cold. When the final time you will shiver till you deliver. You will remember it all and enter your mind again. Till it lies beyond this portal, take the word of one immortal. Give your soul to me for eternity. Release your life to begin another time with her and your grave with me. There's another way. Release your life, take your place inside the fire with her.